สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 ว่าไงคะแก๊งพี่เจ็ดคนกลาง
อ่า
เป็นไงครับ
แต่วันนี้ไม่ใช่พี่เจ็ดคนกลางน้องไม้ต้องอยู่ตรงกลางนะ
มีน้องไม้
อุ้ย
จริง
กลาง
น้องไม้คนกลางครับวันนี้
อืม
แต่วันนี้ไม่ได้มาซีรีส์พี่เจคนกลางนะครับก็มา
ครับผม
Survivor ครับผมมาบวงสรวงวันแรก
อืม
เอ้ยก็มีวันเดียว
ใช่ไม่มีวันเดียว
<laughs> อ่ะรู้สึกไงบ้างครับคุณเน็ต
ครับก็จริงๆรู้สึกว่าดีแล้วครับผมที่น้องน้องไม้อยู่ตรงกลางเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเห็นดูเอเจข้างหน้า
ทำไม
เดี๋ยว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 
อย่าเพิ่งวันนี้
หยุดหยุดหยุด
เป็นวันมงคลเพราะว่าเราบวงสรวงเรื่อง Zomvivor ครับผม
ยืนเฉยๆแล้วนะ
ผมต้องคอยมาขั้นตรงกลางนะครับวันนี้
แต่จะบอกว่าวันนี้คือเลิกดีมากเพราะว่าดูดิแดดดี
ฝนตกเหรอตอนเช้าฝนตกตอนกลาง
แดดดี
อืม
คืนตอนกลางวันแดดออกอย่างนี้
อืม
เออได้แหละยิ้มถ้ายิ้มว่าใช่ก็ใช่
เออก็ใช่ครับ
อืม
ครับผม
เดี๋ยวเราไม่ให้ spoil เรื่องซีรีส์นี้ดีกว่าเดี๋ยวมันจะ
อ่า
อ่า
แบบเดี๋ยวจะมีคนเข้าห้องดำ
อ่าไม่เอาตรงว่าพี่ตอนที่เขาบีบอะ เขาให้ผมรู้ให้เหมือนกับเขาเล่าเรื่องให้หมดเลยนะเขาย้ำว่าเน็ตห้ามพูดนะ <laughs> เพราะผมชอบหลุดพูดไงอืม
อ่า
หลุดพูดทุกคนในนี้
งั้นเพื่อความไม่หลุดพูดไอยิม
ครับ
ครับ
ฝากแฟนๆไว้รอบติดตาม
ครับเนี่ยก็ต้องฝากซีรีส์มหาลัยข้างด้วยนะครับเพราะว่าบอกได้เลยว่าเป็นในกลุ่มนักศึกษา
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเร็ว
สองกลุ่ม ในมหาลัยนะฮะก็จะ
เออ
ต้องหนีตายกันถ้าเกิดไม่ยอมหนีตายก็จะต้องกลายเป็นซอมบี้
อ่
แต่ว่ามันมี
และยิมจะตายคนแรก
า
ก็ต้องรอดูนะฮะว่าใครจะตายคนแรกหรือ
เฮ้ย รอดูรอดู
ใช่
ว่าจะสู้ด้วยวิธีการไหนหรือว่าใครจะเล่นเป็น
อ่า
หรือว่า
บทบาทไหนในซีรีส์นะครับ
ใช่แล้วครับ
ให้ทุกคนทายก่อนว่าเราสามคนใครตายก่อน
อ่า
เออ
อาจจะไม่มีใครตายก็ได้
เอ
อาจจะแบบอยู่รอดจนจบ
อ
ทำไมเราไม่คิดว่าเราจะอยู่จนจบเรื่องบ้าง
งี้
เอาก็
เอา
เพราะว่าดูปากแบบผมตายคนเดียว
จริงก็
จริง
ไม่อยากจะพูด
ไม่อยากพูด
อ่านบทแล้วแบบมัน
เออ
เอาเรื่องนี้เลยดีกว่า
เจ็บใจ
ครับ
นานๆทีจะมาปะทะกัน
ครับ
อ่า
มันเป็นยังไงพี่เจ็ดคนกลางบอกหน่อยสิ
อ่า ให้น้องๆพี่เจตคนกลางพูดก่อน
แมลงติดผมน้องยิมเอาออกให้หน่อย
ก็พี่เนทอะ
เอออยู่เฉยๆก่อนหันมา
เอาได้ไหม
อุ้ย
อะไรอะ
ติดออกไม่โรแมนติกเลยเราอย่ากลัว
จับได้ปะ
อุ้ยมันบิน
โอ้
เราต้องปกป้องเขาอย่ากลัว
ออกเลย
เออ
สิ
จริงตายแล้ว
อันนี้คือตัดเข้าด้วยนะครับ
อุตส่าห์ส่งซีนให้
เออ
นี่ต้องปกป้องตัวเองเนี่ย
ปวดหัวว่า
อะยังไงพี่เจ็ดคนกลาง
คือจังหวะกลาง
ครับ EP 5นะฮะที่ศุกร์นี้นะครับ ที่ศุกร์นี้นะครับซึ่งพี่เจตก็กำลังจะไปปรึกษาความรักจากไอ้คิงนั่นแหละ
อืม อ้าวมีด้วยเหรอไม่ได้ปรึกษาเอื้อเหรอ
มี ไม่ได้ดูเหรอ
ดูแต่หมายถึงว่า
สรุปว่าเล่นด้วย
นี่
เออ
กันหรือเปล่า
เรื่อง เรื่องเดียวกันไหม
<laughs> รอเล่นรอเล่นรอเล่นไม่อันนี้คือ keep character อยู่
เขาสารภาพรักเราไม่ใช่หรอ
อ่า ใช่ผมก็สารภาพรักกับเขาไปแล้วแต่เขาก็ยังแบบ
เออ
งึกงงักๆอยู่
งึงงงัก
มันเป็นจังที่
<laughs>
เอาตรงๆไหมพี่แนะนำปะ เปลี่ยนคนเถอะ
เปลี่ยนคนเหรอ
แรงมากไม่
คือถ้าจะหาแบบนี้ได้มันก็ไม่มีแล้วนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องเลย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเราเป็นเรื่องอะไรดีกว่า
ยังไงยังไงสิ
อ่ะยังไงยังไง
ครับ
อ่า
ก็ พี่เจเนี่ยต้องไปปรึกษาความรักจากคนที่มีผู้เชี่ยวชาญ
เออ
ทั้งชีวิตจริงทั้งชีวิตในละคร
เฮ้ยทั้งชีวิตจริงเลยนะพี่เนท
เนี่ย
ไม่เอาจริงๆผม ชีวิตจริงคือผมโฟกัสเรื่องงานจริงๆครับใช่เพราะว่ารู้สึกว่ายังไม่อยากมีความรักตอนนี้เนาะ
เออ
อ้าวทำไม
เออ
อ่าฮะเพราะว่าให้ทุกคนเนี่ยครับพี่แฟนคลับหมดแล้ว
อ่ะเรา อ๋อ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
อ๋อ
สงสัยน้องไม้ก็น่าจะต้องไปปรึกษาพี่เนทหรือว่าพี่คิง
หรือว่าน้องไม้ปรึกษาใครหรือเปล่า
อ่า
เออก็เราก็
ในออฟฟิศ
ลองหลายวิธีแล้วเขาก็ไม่รู้สักที ใช่
พี่ออฟ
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 พี่ออฟแน่ๆ
ฟ้องพี่ออฟ
พี่ออฟช่วยด้วยครับ
ถึงว่า
เออแล้วพี่เจดล่ะเราจะแบบรู้ตัวได้หรือยังเพราะว่าหลายคนเขาก็พูดว่าพี่เจดเหมือนคุณก็คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือก็
คุณก็รู้อยู่ว่ามันมีคนแบบคอยแบบทิ่มแทงคุณเรื่องนี้อยู่
จริง
รู้เขารู้แต่เขาทำเป็นแบบไม่อะไรนะอะไรนะอ๋อเหรออ๋อ
เออ
อันนั้นชีวิตจริง
เหรอ อ๋ออืม
แล้วเรื่องชีวิตจริงคือไม่รู้
ไม่รู้
ว่าใครชอบ
ทำตัวไม่รู้เฉยๆ
อ๋อ
อ่า
แต่ในเรื่องเราก็ต้องแบบให้เป็นไปตามบทบาทอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
โอ้ย
ไม่รู้
เหนื่อย
อย่า
<laughs> เอาไม่
อะไรอะ
คิงพัตเตอร์อยู่ไงคิงเจเนาะไม่อ่ะ
ชอบจริง
ไปออกเดินออกเลยได้ไหม
เออได้ข้อมูลไหม
เนี่ยมันได้
ได้เนาะ
ได้
ได้ก็ได้
ว่าฝากพี่เจสำหรับศุกร์นี้
ฝากพี่เจด้วย
ให้น้องไม้เป็น
หน่อย
อ่
คนกลางไงวันเนี้
โอเค
า
ย
ที่
วันศุกร์นี้นะครับ EP 5 นะครับฝากทุกคนด้วยนะเนื้อเรื่องก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆยิ่งกว่าต้มยำน้ำข้นแล้วตอนนี้เป็นน้ำใสแล้วที่เข้มข้น
ยังไง
<laughs> พูดไปเรื่อยไม่เป็นไร
เดี๋ยวปกติเขาสัมภาษณ์กันอย่างนี้เหรอครับสองคนนี้
แบบนี้แหละ
เพราะว่าเขาเป็นคนไทยไง
ไม่
พูดไปเรื่อย
เราคนไทย
พูดไปเรื่อยยิม
ผม English
ใช่
เป็นคนไทยแท้เพราะว่า
นักอิงอิงนะ
16 กับ1คือ
English ซะ
16กับ1คืออะไรคนไทยแท้
17
16กับ1คืออะไรคนไทยแท้
เลขหวยออก
ไอ้ กี่ใบ
อ๋ออันนั้นมัน46
ถูก46ใบ
ย่าถูกกินนะสิ46
<laughs>
วันที่ผ่านมานี้เหรอ
yes ช่วงนี้
พี่เขาแอบขอใบนะไอ้ขอเลขนะ
เสียใจ พักก่อนช่วงนี้ต้องหนีไปดึงดูดพลังงานก่อน
เฮ้ย ไม่เดี๋ยวบอกเยอะเดี๋ยวเลขมันเคลื่อน
เลขมัน
ใช่
ใช่
เคลื่อนจริง
เนี่ยผมไม่น่าบอกเลย
แต่วันนี้เรามากลางแจ้งแล้วได้รับพลังอยู่นะยิม
มันช่วงต้นเดือนอยู่
เมื่อกี้เห็นอะไรหรือเปล่าเห็นเลขไงปะ
มีคนบอกเห็น15อีกแล้ว
ฮะ
จริงเหรอ 15
ข้างหลังตะกี้มีคนบอกว่าข้างหลังมีเลขออกมีไหมมีจริงไหม
เลือดค่ะ
โอ้ยมีอันนี้จริง
จริงปะเนี่ย
เออเห็นปะล่ะ
จริงปะ
จริง
จริงปะ
อ่ะ
เขียนว่าติวเตอร์
อ้าวเหรอ
ดูยังไงเป็น15
เฮ้ยเราหมกมุ่นนะอันเนี้ย
เออ
ไม่มีคนบอกมาทีผมได้ยินมา
อืม
แล้วพี่เจคนกลางต้องดูที่ไหนยังไง
เอา อ๋อตัดนี้เหรอ
<laughs> ครับผม
เราอะ
พี่เจตคนกลางนะครับผมก็จะ on air ทุกวันทุกคืนวันศุกร์
อ่ะ อ่ะ ครับผม
4 ทุ่ม 15 ที่ช่องวัน 31 ครับผมแล้วก็
เออ
rerun ได้ที่ YouTube Mandee Channel ครับ
ครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผม uncut version ที่ iQIYI นะครับผมไม่ดูไม่ได้นะครับผม
ครับ
เวลาเท่าไหร่นะครับ
ใช่ 5 ทุ่ม
5 ทุ่ม 15นะครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
15 ครับผม
ครับเฮ้ย
เฮ้ยมีสำคัญอีกเหรอ
นี่คือสำคัญเลยคือต้องดู EP 5 นะครับทุกคน <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดไม่ดู EP 5 จะไม่เข้าใจ EP 6
ใช่ก็
อยาก
อ่า
ถูกแล้ว
ให้ยิมช่วยบอกแฟนๆหน่อยซิปั่นเทรนให้หน่อยซิ
อืม
เสียใจอ่ะ
เสียใจอะไร
ยังไม่ได้เริ่มเลยเสียใจ
อ๋อเอาอย่างนี้
คืออ้อนวอนแฟนๆชาวทุกๆคนนะฮะที่เห็นหรือว่าได้รับสื่อสารจากเอเลี่ยนหรือว่าจากพวกเรา3คนนะฮะ
ใช่แล้ว
ขอวิงวอนทำบุญด้วยกันไม่ใช่วิงวอน ปั่นแฮชแท็กด้วยกันใน EP 5 นะฮะ
เออ ครับ
ใช่แล้วครับผม
เพราะ EP 5 นี่เคลียร์วันทั้งวันให้ปั่นเทรนเลย
ใช่
อ่าไม่
ใช่แล้ว EP 5 ก็เป็น
แต่เราไม่รู้
แต่นี่ EP ที่ผ่านมานี่คือ joy มากกับการเล่นเทรนเห็นปะเนี่ย
เห็น
ใช่ต้องโทร
เห็น
เออ
ตามเลยอ่ะ
จริงไม่ค่อย
นี่
จริง
รับเลยอ่ะ
เออ
ไม่เผลอๆมาก่อนเผลอๆลงเยอะกว่าพวกคุณอีก
ก็ฉันทำงานอยู่อ่ะ
เออ
หยุดทะเลาะกัน
เตอร์บอกซิถ้าเทรน
อ่ะ
week นี้แบบว่า
อ่า
พุ่งปรี๊ดเราจะยังไง
ร้องไห้ ล้อเล่น
ไม่เห็นมีคนบอกว่าใครเวลาน้องยิมลงคลิปแบบเอาแก้มแนบกัน
ลองให้
หืม
แต่เหมือนติวเตอร์จะมีมากกว่านั้น
มีอะไรไม่มี
ถ้าเกิดว่าเทรน EP
ฉันมีอันนั้นอ่ะ
5มันถึง
อันนั้นอยู่ที่ฉัน
อ้าว
เธอต้อง spoil สิเธอไม่
แปลว่า
spoil แล้วใครเขาอยากจะทำให้
เออ
โอเค
เธอล่ะ
คือแบบอันนั้นอ่ะมันรุนแรงเกินไปเดี๋ยวทุกคนจะวายตายกันก่อน
ครับ
ฮะโอ้
อ่า
เฮ้ย
วายตาย
อะไร
คืออะไรอ่ะ
คลิปที่ชนแก้มกันไง
มันมีมากกว่า
มันมี
มันแค่ชนแก้มไงเนี่ย
นั้นจริงไหม
คือ
ให้ชนตอนนี้ก็ได้อะชนเลย
ก็แค่ชนแก้มทุกคนอ่ะคิดเยอะ
แต่มันมีมากกว่านั้นแต่ว่าแบบมันคือคลิปเดียวกันแต่เราตัดให้เห็นแค่นั้นพอ
อ่า
ที่งานตอนนั้น
แล้วจะมีอะไรแล้วจะอะไรล่ะจะให้อะไร
ก็เดี๋ยวรอดูเทรน EP 5
ถ้าขึ้นเทรนอันดับหนึ่งเดี๋ยว
ไม่คือ
อาจจะปล่อยหรือเปล่า
ถ้ายิมไม่เอาแก้มแนบติวเตอร์เดี๋ยวพี่แนบติวเตอร์นะ
เอาลองสิ
เฮ้ย
เรา
ขอดูหน่อย
เล่นเราเล่นเรา
ขอดูหน่อย
ไม่
เล่น
ได้ไหม
ได้ไม่ได้
เอ้
คนนี้
เออเอ้ย
ย
ดูทำหน้าดูทำหน้าโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
มันเข้าเสียงอื่น
หยุด
เนี่ยให้พูดหน่อยให้พูดถึงกันละกันหน่อยดิสามคนเนี่ย
ครับ
ครับ คือถ้าอยู่ด้วยกัน อย่าหวังเลยว่าจะไม่พูดกัน
ผมก็แบบนี้แหละก็
คือยังไงนะ
คือถ้าอยู่ด้วยกันนะคือแบบ
โอเค อ่ะ
คือมันต้องหาเรื่องทะเลาะกันนะคือแบบมันเรียกว่าเป็น
อืม
มันไม่ถูกกัน
ไม่ต้องกลัวว่าจะเงียบ
ผมต้องอยู่ตรงกลางอ่ะ
เออไม่ต้องใช่
เพราะว่าถ้าอยู่ผมอยู่ข้างๆคือผมไม่ได้พูดอ่ะแล้วก็เขาก็พูดกันเองสองคนทะเลาะกันเอง
เอา
ไม่พอเห็นหน้าแล้วมันแบบเหมือนกันมันเหมือนกับว่ารู้สึกว่าแบบ
ผมต้องอยู่ตรงกลาง เนี่ย
มันมีอะไรกันอ่ะเหมือนกับหมายว่า
มีอะไรกันอะไร
ไม่ใช่
<laughs> มีอะไรกันคืออะไร
เหมือนกับว่า มีอะไรที่ต้องแกล้งกัน
เหมือนแบบ ไม่เหมือนแบบล็อกวิลเลอร์กับโกลเด้น
ฮะ
อันนี้โกลเด้นนะกัน
ผมเป็นไซบีเรียนนะครับ
ไม่แต่ด้วยความที่พวกเราอ่ะสนิทกันเพราะว่า
คุณเป็นฝูงหมาเหรอ
ไม่
เหมือนเปรียบเทียบแบบเวลา
<laughs>
ความ
สุนัขมันเจอกันนะฮะ
ความสนิทกัน
ใช่
ใช่แต่ว่าพวกเราต้องบอกว่าพวกเราสนิทกันเพราะว่าด้วยความที่เราเจนสองมีน้องเจน้อง่นาน้องนิวด้วยเพราะว่าเราเหมือนกับเข้ามาด้วยกัน
ใช
เขาคิดว่าคนอื่นเขาสนิทกับเราปะ
พร้อมกัน อันนี้ไม่รู้อันนี้พูดไปก่อน
<laughs> สนิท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 ทุกคน
อันนี้พูดไปก่อนว่าสนิท สนิทนะสนิทสนิท
เดี๋ยวค่อยไปเฉลยทีหลังว่าสนิทหรือ
ใช่
แล้วทำไมวันนี้มึงแบบเหลือแค่3ยอดกุมารเออไหนลองอีกหนึ่งคนไหน
เปล่า เอ อ คุณเจมส์อยู่ไหน
พี่เจมส์เขาไปไหน
คนไปไหน
อันนี้พูดได้หรือเปล่า
พูดได้
พูดได
พูดได้ไม่น้องเจมส์เขามี
้
ลงรูปแบบอัปเดตให้ดูแล้วในบ้าน
เอาน้องอ๋อ
อ่
เรา
น้องเขามีเหมือนกับแบบไปเหมือนกับเป็นตัวแทนของหมู่บ้านของ
า
ของโรงเรียน
โรงเรียนกาฬสินธุ์
อ่า
เขาเป็นศิษย์เก่าไม่ใช่
ใช่เ
ศิษย์
เหรอ
ขาเป็นศิษย์เก่าแล้วเขาเหมือนกับมีความเป็นแนะแนวเป็นครูแนะแนวประจำ
เก่า คุณครูเชิญมาให้แบบ
คุณครูเชิญมาให้เหมือนกับไปเป็นแนะแนวครับผมใช่อันนี้
ไปแนะแนวหน่อย
ไม่มีข้อมูล
ไม่มีข้อมูลเลย
แล้ว เราไม่ไปด้วยเหรอ
อ่ะเขาไม่ได้ชวน
โอ้ยไปให้กำลังใจน้องเจมส์หน่อยสิ
คนเรามันถ้าใจมันไปมันไปได้เลยนะ
ใช่
จริงไปเลยไหมล่ะ
งานเงิน
จองตั๋วตอนนี้เอ้ยจริงปะเนี่ย
เปล่าดูเวลาก่อน
เฮ้ยอะไรอะแป๊บนะ
ไม่อันนี้ภาษาจีนภาษา
อ่าอ๋อ
คือทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องจริง
จีน
ก็อยู่
นะครับยังไงก็
อ่ะถามคำถามก่อน
ครับ
คิดถึงอะไรนะไปกาฬสินธุ์ใช่ไหมคิดถึงกาฬสินธุ์ไหม
คิดถึงคิดถึงกาฬสินธุ์ไหม
คิดถึงกาฬสินธุ์ไหมเอาตรงๆคิดถึงเพราะว่าอยากไปไม่เคยไปครับ
อยากไป
คิดถึงกาฬสินธุ์หรือว่าคิดถึงพี่เจมส์
คิดถึงกาฬสินธุ์
อ๋อ
<laughs> เจอแน่
shipper
เจอแน่
เรามันเป็น shipper
หลังกล้องเคลียร์กัน
รู้นะรู้นะ
<laughs> รู้
ก็
รู้นะว่า
นะ
ไม่คิดถึงไม่คิดถึงไม่รู้แต่ว่าถามถึงวันสี่ห้ารอบแล้วตั้งแต่เช้า
เออ
อย่าพูดตั้งแต่เช้าตั้งแต่วันอื่นแล้วเหรอว่าทำไมเจมส์ต้องไปวันนี้
อืม
เออ
เพราะว่ามันอยู่คนเดียวไงมันจะโดนเธอลุมไง
เออ
เอาเหรอ
ไม่
จริง
ไม่ปกติเจมส์ก็ลุมพี่เจมส์เหมือนกัน
กลัว
อ่ะนี่วันนี้พูดออกสื่อนะเขาบอกไม่กลัว
ไม่กลัวเจมส์เหรอครับ
ไม่กลัวยิมเนาะติวเตอร์เนาะเตอร์จริงๆเตอร์ต้องเปลี่ยนได้แล้วเตอร์ต้อง
ติวเตอร์เรา เตอร์กลัวยิมไหม
อะไรนะ
ไม่
เตอร์กลัวยิมไหม
ก็ไม่เคยกลัวนะครับ
เออมันต้องแบบ
เออ
วันนี้มันเก่งจัง
นี้
จริง
เพราะว่าถือไมค์ถือ
ถือไม่
<laughs>
เก่ง
ไม่คือเราอะคือทำให้คนน่ากลัวแค่บางคน
อืมใครกลัวยิ้มบ้างเอาจริง
อ่า
เราไง
อืมไม่กลัว จบแล้วอย่าทำนะเดี๋ยวเขาไม่ดูซอมไบเบอร์นะ
คืออันนี้มันแค่แบบเป็นการ์ตูนตัวการ์ตูนเลยแต่ถ้า Zomvivor บอกได้เลยว่ามันเรื่องจริง
อ่าการ์ตูน อ่า
ตกลงตั้งแต่ที่มาเนี่ยพี่เชื่ออะไรได้บ้างหญิง
ไม่ได้เลย
มีเนี่ย
เรื่องเดียวคือ46ใบที่เสียไป
ใช่อันนั้นเรื่องจริง
<laughs> ที่เหลือไม่ใช่
คือกลับไปตรวจแล้วไม่ถูกสักใบจริง
ที่
ใช่ปะ
มันคือพยายามตรวจให้ถูกแล้วแต่ก็ไม่ถูก
อืม
อ่ะ
เอาเป็นว่าฝาก
ยังไง
Zomvivor อีกสักรอบ
โอเคครับ
ฝาก
ครับผมก็ยังไงก็ฝาก Zomvivor ของพวกเราเนี่ยนะครับ
อืม
บอกเลยว่าพวกเรายกทัพนักแสดงจากดูมันดิทั้ง Gen 1 Gen 2 แล้วก็
gen สามด้วยมี
มีตัวแทน
gen สามสองคน
ใช่คือมีตัวแทน Gen 3 ด้วย แล้วก็นักแสดงนอกค่ายด้วยใช
ใช่ครับผมเยอะเลยครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมเร็วๆนี้ปีหน้าแน่นอนครับผม
่
ได้รับชมปีหน้าแต่เริ่มเปิดกล้องตั้งแต่เดือนนี้แล้ว
<laughs> ก็ ใช
ใช่เฮ้ย
่
จริงปะเนี่ย
อาจจะบอก ไงไม่ได้แล้วเพราะเดี๋ยว spoil
นี่มาพร้อมกัน
ไม่เอา
มาจากออฟฟิศเดียวกัน
เรา
ไม่เพราะว่าเรื่องนี้เขาแยกกันหมด
เลยเปล่า
ใช
เลย
โอ้ ใช่
เวิร์ก
ขอห้ามบอก
เออเขาแยกกัน
เออ
เอ้ยเอาห้ามบอกห้าม
หมด
เรามีหลายทีมหลายคณะหลายฝ่าย
บอกห้ามบอก ใช่
จริง
ใช่
แต่เรารับประกันเลยว่า
เนาะ ยังไม่รู้กันเลย
เราไม่ใช่1ใน3คนที่ตายแน่นอน
อ้าวเอาไม่บอก
เออไม่บอกอ่ะจะหลอกถามใช่ไหมล่ะ
เราสามคนอาจจะ ตายสามก็ได้เออ
จริงว่าเผื่อเรายอมตายสาม
ก็คือเปิดกล้องมาไม่มีถ่าย
ไม่มีถ่ายเพราะว่าพวกเราตายแล้วสามคน
<laughs> ตายตั้งแต่
ตายไปด้วยกันเหรอ
ตายไปด้วยกันเพราะว่าอย่านะอย่ากันนะเออ
อ่า
แต่ไม่ใช่ความเป็นจริงอะอย่ากันนะอย่ากัน
เอออันนี้ที่เรื่องจริงคือผลักไปก่อนอันนี้เรื่องจริง
แม่ตอนเรียนเวิร์กช็อปก็สนุกเพราะเรามีการเรียนเวิร์กช็อปกันแล้วทั้งการ
ใช่
เยอะมาก
body หรือว่าการที่แบบเข้าในบทเนาะ
การที่เน็ตจะเป็นซอมบี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่
เอาตรง
ไหนลองที่เรียนมา
ทุก
อาจจะเป็นซอมบี้กันทุกคนก็ได้
ไม่อยากพูดแต่ว่าทุกคนฝึก ทุกคนมีการฝึกการเป็นซอมบี้
ใช่ก็คือฝึกร่างกายแบบฝึก
ไม่ค่อย
ใช่
body การเคลื่อนไหวครับผม
เห็นว่าเตรียมการเป็นปีเลยเหรอ
ใช่ก็คือ
ใช่กับบทคือจริงๆอะบททำการมันเป็นปีเนาะเหมือนกับว่าพัฒนา
บท
ทำไมมันกึกกึกกักกัก
เรื่อยๆครับผม
แล้วจะคือทำไม
กึกกึกกะกะไม่เป็นคนที่พูดเร็ว
อ่ะ
พูดเร็ว
ใช่พูดเร็ว
เพราะว่าใจมันไม่อยู่กับตัวเนาะ
คือแต่ผมบอกได้เลยว่าบทดีมากอยู่กาฬสินธุ์เราอ่ะ
อืมใช่ใจอยู่ไหนนะ
คือบทเนี่ยบอกได้เลยว่าทำเป็นปีแล้วแบบจากที่ผมอ่านกันเนี่ยตอน read บทรู้สึกว่าบทดีมาก มันมีการเชื่อมโยงแล้วแบบเขียนได้ละเอียดมากๆนี่อยากให้ทุกคน
ใช่ ละเอียดมาก
ลองรับชมกันดูนะฮะ
จริง อ๋อเราก็มีไม่จบนาทีเราก็มีพี่นักแสดงรุ่นใหญ่ด้วยพี่เวียกับพี่ป๊อก
ใช
อืม
ใช่จะบอกว่าแบบตื่นเต้นมาก
่
ตื่นเต้น ไม่รู้ว่าได้เข้าซีนด้วยหรือเปล่า
อ่า
อุ๊ย
อุ้ย
ไม่บอกไม่บอก
บอกไม่ได้ยิมหลุดนะทุกคนยิมหลุดไม่ใช่เน็ต
อุ๊ปส์
หลุด
หลุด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 
สุดท้ายละ
<laughs> สุดท้าย
ครับ
ติวเตอร์พูดให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
อ่ะ
ตอนนี้ผมก็เป็นตัวแทนของพี่เนทแล้วก็ยิมนะครับ แล้วก็ตัวแทนของพี่เจมส์ด้วย แล้วก็ขอฝาก Survivor กับทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้สองคนนี้เขาแย่งพูดเขาทะเลาะกันไม่หยุดเลย ผมก็ฝาก Survivor ด้วยนะครับ บอกเลยว่าทีมเบื้องหน้าเบื้องหลังตั้งใจกันทุกคนแบบเวิร์กช็อปเต็มที่ต่อสู้แบบโอ้โหไปเรื่อยมาก แล้วก็พวกเราก็พร้อมรับพลังจากทุกคนนะครับ ก็ส่งอย่าลืมส่งกำลังใจมาให้พวกเรากันเยอะๆนะครับ พวกเราก็จะต่อสู้นะนะอ่ะอ่ะ
อ่ะไม่ได้พูดเลย
เฮ้ยพูดแล้วครับผมก็ยังไงก็ฝาก Survivor ด้วยนะครับ
โอเคค่ะ